มี moment ที่ไม่ชอบเสียงตัวเองไหมตั้งแต่วันแรกเลยครับตั้งแต่วันแรกที่เริ่มได้อัดเสียงมีอุปกรณ์อัดเสียงแล้วได้ยินเสียงตัวเองว่ามันห่วยขนาดไหนอะ <laughs> คือว่ามันก็ไม่ชอบตัวเองอะครับแต่ว่าผ่านเวลาไปเรื่อยๆเราก็เริ่มรู้จักเสียงเรามากขึ้นซึ่งวิธีที่เราจะเห็นอะผมว่ามันเหมือนการส่องกระจกอะคือเราไม่มีทางเห็นเลยว่าแบบเฮ้ยพอภายนอกรวมมามันเป็นยังไงวะการอัดเสียงอะคือวิธีที่เราจะเห็นรูปร่างเสียงของเราทั้งหมดนะว่ามันมีเอ้ยติดจมูกแบบไหนเอ้ยมันบางแบบไหนเราจะเริ่มเข้าใจมันมากขึ้นแล้วถ้าเฮ้ยเราลองใส่อารมณ์มากขึ้นมันเกิดอะไรขึ้นคนเราจะเรียนรู้วิธีการใช้ปรับเสียงของเราอะด้วยวิธีแบบนี้ครับ คนที่ไม่มั่นใจในตัวเองเป็นศิลปินได้ไหมคำตอบคือได้คำตอบคือได้จริงๆคนหนึ่งที่ผมเจอแล้วแบบอย่างชัดเจนมากๆคือพี่ตั้ง Bad Voice คือไม่รู้ว่าจะใช้คำว่าไม่มั่นใจในตัวเองได้ไหมแต่ว่าเขาไม่อยากร้องเพลงแต่เขาชอบสิ่งที่ทำคุณชอบสิ่งที่ทำไหมคุณอาจจะไม่ชอบแบบการไปเจอคนอื่นก็ได้แต่ว่าโหเพลงนี้มันแบบดีอ่ะมันสนุกอ่ะมันชอบที่จะได้เขียนชอบที่จะได้ทำแค่นั้นก็เพียงพอแล้วนะมันขึ้นอยู่กับว่านิยามคำว่าศิลปินของคุณมันขอบเขตมันคืออะไร ศิลปินที่ดีคือขึ้นอยู่กับเป้าของคุณอะอย่างผมเล่นเบเบดอยู่ตอนนี้ blader ที่ดีคืออะไรสมมติ blader ที่ดีคือประกอบเบเบดได้สนุกเล่น combo แปลกๆได้โหเอาเบเบดมาประกอบรวมร่างกันแล้วแบบเฮ้ยไม่เคยมีใครคิดแบบนี้มาก่อนเลยแล้วมัน work ฮะคุณสำเร็จแล้วป่ะคุณสำเร็จนะเว้ยเพราะว่าคุณเป็นนักประกอบแปลกๆแต่ถ้าคุณบอกว่าความสำเร็จของการเล่นของผมคือได้ที่หนึ่งประเทศเฮ้ยอันนี้เป้าหมายมันก็จะเริ่ม challenge ขึ้นแล้วถ้าคุณไปไม่ถึงเป้าหมายคุณก็อาจจะบอกได้ว่าเฮ้ยคุณยังไม่สำเร็จความสำเร็จนี่มันกว้างมากเลยอ่ะมันกว้างมากตามเป้าหมายของแต่ละคนจริงๆอ่ะต่อให้คุณไม่สำเร็จก็ไม่ได้แปลว่าคุณเป็นศิลปินที่ไม่ดีเพราะว่ามันใช้องค์ประกอบหลายอย่างในการที่จะสำเร็จ แค่ไหนคนพอเนี่ยมันก็แล้วแต่คนอีกถ้าสมมติคุณบอกว่าปีนี้ถ้าฉันยังวาดรูปแบบนี้ไม่ได้พอ เลิกแล้วก็ได้หรือถ้าปัจจัยอย่างอื่นอย่างเช่นไม่มีตังค์แล้วมีตังค์ทำหนังเรื่องนี้เรื่องเดียวแล้วต้องพอแล้วมีตังค์ซื้อสีชุดนี้ชุดสุดท้ายแล้ว ไม่มีแล้วอันนั้นคืออาจจะเป็นสัญญาณว่าคุณต้องพอแต่ผมก็เชื่อว่าสุดท้ายถ้าคุณแบบเอาจริงๆอะนะ <laughs> มันจะมีแบบก๊อก2ก๊อก3ต่อจากนั้นนะถ้าคุณยังไม่หยุดจากเส้นทางนี้นะคุณจะแบบไปหาสีจากโน้นจะกรีดเลือดออกมา ทำสีก็แล้วแต่คุณเราสามารถถอยมาโดยที่ไม่ได้เลิกถาวรได้ อ๋อปิดคลิปเลยไปทำเลย <laughs> ได้
ได้ครับขอบคุณพี่กรณ์มากครับ
ครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
On and out the level, the guns and out the level, on and out the level, on and out the level, on and out the level.